นี่คือรถนำโชคเนาะค่ะ ทะเบียนรถนำโชค ออกต่อกันสามงวดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์หกออกสองงวดต่อกัน เมื่อวานนี้ก็มาออกหกสี่อีกเต็มเต็มอีกเนาะค่ะ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปของมนทการพารวยก็สิเห็นเนาะค่ะ เพราะว่ามนทการพารวยก็ได้ถ่ายให้เบิ่งว่ารถของมนทการนี่เป็นรถนำโชค มนทการก็ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่เมื่อวานนี้มันก็ออกตรงๆเนาะค่ะ เมื่อไปไหว้ปู่อือลือ อาจารย์ท่องใสก็ว่าขึ้นขั้นใดออกขั้นนั้นเด้อรถ คันอาจารย์ท่องใสได้ขึ้นขั้นใดออกขั้นนั้นว่าสั่นเพิ่นว่าก็ออกคือความเพิ่นว่าอีหลีเนาะค่ะหกสี่ตรงๆเนาะค่ะ นี่คือทะเบียนรถนำโชคเนาะค่ะ ให้โชคมาตลอด ห้าน้อยก็ออกเกือบทุกมือเนาะค่ะ สำหรับรถหกหนึ่งศูนย์สี่นี่สิออกห้าน้อยเกือบทุกมือรัฐบาลก็ออกสามงวดติดแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิยั่งหกหนึ่งหนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่งสี่เด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเลขทะเบียนรถของแอดมนทการกับแม่น้อยค่ะ ส่วนเลขแนวทางรัฐบาลของแม่น้อย งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่ก็สิมีสามตัวเจ็ดศูนย์สองเนาะค่ะเจ็ดศูนย์สองเจ็ดเก้าหนึ่งนี่เนาะค่ะสองตัวแอดกระจับผู้ให้ก็สิมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์เมื่อวานนี้แอดก็ให้ไว้เจ็ดเก้าเลขรัฐบาลก็ออกแปดเก้าเนาะค่ะพิษอยู่แต้มเดียวเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งท่านว่านี่ก็แอดก็ให้ไว้หกคู่หกหางเนาะค่ะ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์นี่แหละค่ะ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานทางสองเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ถ้ามักถ้าชอบเฮาก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดล่ะค่ะทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ กดรัวๆให้แน่เด้อค่ะ เพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาสิได้เห็น ให้เพิ่นเอาไปพิจารณา ไว้เนาะค่ะ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลต่องวดเนาะค่ะ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้า สามตัวก็สิมีเกตศูนย์สองเกตเก้าหนึ่งสองตัวก็เกตศูนย์เกตสองเกตเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์นี่แหละค่ะ เมื่อสิเอา จับคู่ไขว้กันก็ได้เด้อค่ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ เอา หกตัวนี้ไขว้กันเอาก็ได้ค่ะ มักคู่ใดจับใส่คู่ใดก็ได้ ถ้ามักถ้าชอบ ก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทั้งช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนเลข ทะเบียนรถของแอดนี่ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ก็เข้าต่อกันมาสามงวดแล้วเนาะค่ะ หนึ่งศูนย์หกออกมาสองงวดติดเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ก็มาออกหกสี่ตรงๆอีก บัดนี้ก็ยังหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละค่ะเลขรถของแอด กับศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่เนาะค่ะ เมื่อวานนี่คนกับมันเล่งมันเล่นใส่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่หลายมันไปออกอยู่ ธกสเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งท่านว่านี่ก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิง หาแท้มันถือมันแมนเนาะค่ะ ถ้ามักกะจัดขัดกะพานนะคะ ส่วนแนวทางรัฐบาล ของแม่น้อยก็นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ นี่ล่ะค่ะคือแนวทางรัฐบาล เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีบ่หลายตัวค่ะมีอยู่ สามตัวก็สิมีอยู่สองคู่สองหางสองตัวก็สิมีหกคู่หกหางค่ะ ก็นาเล่นนารุ่นนาล่องอยู่เนาะค่ะ อันมากก็แคบหน้าจอไว้ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ทั่วหน้ากันแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเงิน กันสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ สวัสดีค่ะ